วันนี้พามาดูวิธีทำโรตีสายไหมที่งานงิ้วจังหวัดบุรีรัมย์นะ โอ้โห ดูพี่เขาทำแบบชำนาญมากๆเลย กว่าจะมาเป็นสายไหมนะ ปวดแขนกันเลยทีเดียว พี่เขาก็จะตัก ตักอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นน้ำตาลละมั้ง หรืออะไร ไปผัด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  แล้วก็ไฟนะคะ เป็นลนไฟ แล้วก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ หมุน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  คือเราซื้อกิน <laughs> โอ้โห เห็นวิธีทำแล้วเราเหนื่อยแทนนะคะ ดู กว่าจะได้กินสายไหมของเรานะคะ ดู เดี๋ยว นี่ พี่เขาก็จะทำการยืดเส้น ยืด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 นะคะ โอ้โห ต้องแข็งแรงมากๆเลยนะ คนทำสายไหมเนี่ย ดู เป็นเส้นแล้วนะ เป็นเส้นแล้ว เป็นเส้นแล้วนะ เป็นเส้นแล้ว นี่ โอ้โห หอมมากๆนะ ไปยืนอยู่ตรงนั้นถ่ายแบบอดใจไม่ไหวนะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ สองชุด เอาแบบให้กิน ให้ลืมไปเลย ให้นี่ เป็นเส้นแล้ว อื้อหือ ก็จะได้เป็นเส้นนะดู นี่เขาก็ยืดยืดยืดไปเลยนะ งานงิ้วนะคะ อย่าอย่าลืมไปอุดหนุนพี่เขาด้วยชื่อร้านฉายเดี่ยวโรตีสายไหมสูตรอยุธยาไม่มีสารกันบูดนะ นี่เริ่มต้นที่ชุดละสามสิบบาท เป็นแบบนี้เลย ฝากไปอุดหนุนเป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะจ๊ะ สวัสดี